สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทำชูชิไก่ทอด teriyaki ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะทำไก่ teriyaki ชูชินะคะทุกคน อันนี้เป็นไก่เนื้ออกนะคะ ค่ะ เราก็มันมาอย่างนี้เนาะ เราก็หั่นครึ่งนะคะ แล้วก็จะหั่นอีกยาวๆนะคะ แล้วก็จะหมักไว้ค่ะ
No, wait, three, four.
เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการหมักค่ะ ค่ะ ไก่ของเราก็สไลด์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มีชิ้นประมาณนี้เนาะ ถ้าเขาขาดก็ไม่เป็นไรค่ะ ค่ะ เราก็จะมาหมักนะคะ ค่ะ แล้วก็เอานี้ใส่ลงไปก่อน ใส่ใน ค่ะ แล้วก็จะมีกระเทียมนะคะ นี่คือกระเทียมสอง สองแง่งเนาะ ค่ะ อ่า สไลด์บางๆ หั่นบางๆไปฝอยค่ะ ใส่ลงไป แล้วก็มีขิงนะคะ นี่คือขิงหั่นเหมือนกันค่ะ ฝานบางๆ แล้วก็สไลด์บางๆค่ะ หั่นฝอยๆค่ะ เพื่อเติมความหอมนะคะ และก็ดับคาวของไก่ของเรานะคะ ผงรสดีค่ะ ใส่ลงไปประมาณปลายช้อนชาเนาะ น้ำตาลค่ะ น้ำตาลก็ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วแต่เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบ ชอบหวานกว่าก็ใส่เพิ่มนะคะ ค่ะ อันนี้คือน้ำมันงาค่ะ น้ำมันงา ใส่ลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสพริกค่ะ ซอสพริกศรีราชา ใส่ลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ ประมาณนิดหน่อยเนาะ ไม่ต้องเยอะมาก เดี๋ยวเค็ม พริกไทยค่ะ ตอกไข่ใส่ค่ะ หนึ่งฟอง เห็นไหมคะ คนเข้าหากันก่อนค่ะ แล้วเราก็จะใส่แป้งค่ะ แป้งโกกิ ถ้าเราไม่ทอดกรอบนะคะ เราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ใส่ซอสค่ะ teriyaki ซอสญี่ปุ่น ใส่ลงไปประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ ใส่แป้งค่ะ ค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็ ทิ้งไว้ประมาณ สิบนาทีเนาะ เดี๋ยวเราก็มาทำการทอดค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ตั้งกระทะขึ้นนะคะ ใส่น้ำมันตั้งกระทะขึ้นก็จะทอดนะคะ น้องเหมียว ร้องเหมียวเหมียว ใช้ไฟไม่ต้องร้อนมากค่ะทุกคน ค่ะ ตอนนี้เราก็จะผสมข้าวนะคะ อันนี้คือน้ำส้มสำหรับทำชูชินะคะ บวกกับเกลือแล้วก็น้ำตาลนะคะ ผสมกันแล้วก็เอาไปเข้าไมโครเวฟหนึ่งนาทีเพื่อให้ละลายน้ำตาลละลายมีความร้อนนะคะ แล้วก็เทลงไปในข้าวของเราแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ก่อนที่จะนำไปห่อก็ทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีเนาะ ค่ะ จะได้แบบเขาขึ้นอืดแล้วก็เข้ากันได้ดีค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็พร้อมแล้วที่จะห่อนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะห่อกับ ไก่ของเรานะคะ ไก่ที่ทอดไว้ แล้วก็ส่วนผักเนี้ยเราก็มีเอโวคาโดนะคะ สไลด์นะคะ ประมาณนี้นะคะ เอโวคาโด แล้วก็แตงนะคะ แตงเราก็ หั่นยาวๆนะคะ ทุกคน ก็กะเอาสำหรับ ความยาวของแผ่นนะคะ เราก็ตัดประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใบสเปนิชค่ะ ค่ะ แตงก็เลือกที่อ่อนนะคะทุกคน ไม่ต้องเอาไส้ออกหรอกค่ะ ที่เขาเอาไส้ออกก็น่าเสียดาย แต่ถ้าเกิดไส้ที่มันมันมีน้ำแฉะๆเราก็ต้องเอาออก แต่ว่า ถ้าอ่อนๆอยู่ใช้ทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ต้องเอาออก โอเค นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อันนี้คือไม้สำหรับห่อเนาะสำหรับกิ้งสำหรับรอเนาะ ค่ะ ตัวนี้เขาก็ให้มาสิบแพ็คเนาะ สิบชิ้น โอเค แล้วก็ออกมาทีละชิ้นเนาะ ค่ะ อันนี้มันจะมีทางที่เงากับไม่เงาเนาะ ดูสิ ค่ะ อันนี้ไม่เงา อันนี้เงานะคะ เอาด้านเงาลงข้างล่างค่ะ โอเค นี้เราก็เอาข้าวนะคะ มาใส่ โอเค เราเตรียมน้ำ นี่คือน้ำ ไว้ชุบมือ ชุบมือนะคะ เสียงน้องเหมียวร้อง ไม่ต้องให้เขาหนามากค่ะ ให้บางๆ ค่อนข้างบางนิดนึง เพราะต้องรอหลายอย่างรวมกันเนาะ ถ้ามันเหนียวนะคะ ชุบน้ำนะคะ มือชุบน้ำ นี่ค่ะ ชุบน้ำเพื่อจะได้ทำง่าย โอเค โอเคค่ะ ทุกคนคะก็จะเหลือนะคะ เหลือไว้นะคะ ไม่ให้ ไม่ให้มันสุดเนาะ เหลือไว้เพื่อจะจะได้ห่อได้ง่ายนะคะ เหลือไว้อย่างละข้างละ ฝั่งนี้เหลือไว้เยอะค่ะ ฝั่งนี้อาจจะแบบชิดนึง ชิดหน่อยก็ได้ค่ะ โอเค ตอนนี้นะคะ แล้วก็ใส่ไก่ของเรานะคะ ไก่ลงไปนะคะ ไก่ก็ชิ้นยาวอยู่แล้วนะคะ ไก่แล้วก็ อะโวคาโดนะคะ ใส่ลงไปเลยทีเดียวเลย อึ๊บ นี่ อันนี้ยาวนิดนึงไม่เป็นไร เป็นนิด โอเค ค่ะ แล้วแต่จะใส่นะคะข้างในเนี่ยแล้วแต่จะใส่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ มายองเนส ลงไป ด้วย ค่ะ มายองเนสนี่ก็เดี๋ยวแป๊บนึง ทาทาทา ออกมากันโอเค มายองเนส เสร็จแล้วจะใส่ tomato sauce ด้วยโอเค นี่ โอเคเสร็จแล้วเราก็จะทำการห่อนะคะ ค่ะแล้วก็ จะรอลงไป พอมาถึงตรงนี้นะคะ เรากด กดตรงนี้ก่อน เสร็จแล้ว ก็ ห่อลงไปอีก โอเคเสร็จแล้วก็ นี่ค่ะ ก็จะได้ ประมาณนี้ นี่ โอเค เราก็พักไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาหั่นนะคะ หนึ่งสองสามสี่เป็นสี่เนาะ ใช้มีดบางๆคมๆค่ะ ค่อยๆสไลด์ค่ะ นี่ได้แล้วสวยๆเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ทำไม่ยากเนาะทำที่บ้านนะคะ มีสมาชิกหลายๆคนนะคะลูกหลานนะคะพากันทำสนุกสนุกนะถ้าเกิดทำขายก็จะได้กำไรดีเหมือนกันแหละนะคะอีกหนึ่งอาชีพนะคะลองไปทำดูค่ะ ก็ดัดแปลงได้นะคะวัตถุดิบนะคะทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะการทำซูชินะคะ ไก่ทอด teriyaki ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ พบกันใหม่เมนูหน้าสวัสดีค่ะบาย